วันนี้เรามาอัดฟางกันอยู่ที่ห้วยป่าหวายครับผม อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีครับผม คูโบต้า L3608 ก่อกับอินเตอร์ 440 ครับผม จากฟางทองแทรคเตอร์ครับผม นี่ครับผม เป็นเขาสระบุรีครับผม ใครสนใจเครื่องอัดฟางก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 083 316 0978 ครับผม ฟางทองแทรคเตอร์ของเรามีด้วยกันทั้งหมด 3 สาขาครับผม สามารถรับชมได้ทั้ง 3 ที่ครับผม มีอยู่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ครับผม อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ทางขึ้นเขาพนมรุ้งครับผมเพิ่งเปิดใหม่ครับผม ยังไงก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยครับผม ใครสนใจก็ลองโทรมาสอบถามมาดูได้ครับผม นี่ครับผมอัดจริงส่งจริงครับผม หนองป่าหวายเสาไห้สระบุรีครับผม ส่งทั่วประเทศครับผมนะ เครื่องอัดฟางมือสอง จากฟางทองแทรคเตอร์ครับผม หรือไม่ก็จะสนใจเป็นมือหนึ่งลันชาย 2060 ก็ได้ครับผม มีให้เลือกชมมากมายหลายรุ่นครับผม ไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมงานอะไรเชือกมัดฟางครับผมโทรเข้ามาสอบถามมาได้ที่เบอร์ 083 316 0978 มีบริการครบวงจรครับผม วันนี้มาอัดฟางกันอยู่กลางทุ่งนาครับผมเป็นงาน บริการหลังการขายครับผม ก็ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่องของเราไว้ด้วยครับผม อัดจริงส่งจริงครับผม จากฟางทองแทรคเตอร์ครับผม หนองป่าหวายเสาไห้สระบุรีครับผม